สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามทุกท่านนะคะ สวัสดีที่แวะเข้ามาชมนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ วันนี้ก็มาคุยกับผู้ป่วย SLE อีกแล้ว พูดก็เหนื่อย แต่ก็อยากจะพูด อยากจะทำคลิป ช่วง 2-3 วันนี้ก็ไป ฟัง YouTube ก็ไปฟัง YouTube ช่อง ต่างๆที่เคยพูดนะคะ หลายๆช่องค่ะ ช่อง ทุกฝ่ายเลย เดี๋ยวนี้ไม่เลือกฝ่ายละ ฟังได้ทุกฝ่ายเลย ฟังแล้วก็พิจารณาดู ว่าใครเป็นยังไง ก็มีมุมมานั่งอีกแล้วนะ เข้ามานั่ง กับดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆของเรา เป็นบ้าน4ทิศค่ะ แต่รู้สึกว่าจะออก5ทิศนะมั้งเนี่ย สวยมากเป็นสีแดง ก็จะทำให้เราสดชื่น มานั่งใกล้ๆดอกไม้ กิจวัตรประจำวันของดิฉันก็ไม่มีอะไรมาก ตื่นมากินข้าวกินยา ไม่อยากกินข้าวค่ะ แต่ต้องกิน เพราะยามันต้องหลังอาหาร ยาทุกโรคหลังอาหารหมดเลย ก็จำเป็นต้องกินข้าว ดิฉันก็บวมค่ะ ช่วงหลังนี้บวมมาก เหนื่อย กินข้าวกินยาแล้วก็ตกเย็นก็ล้างถ้วยล้างจาน กวาดบ้านกวาดช่องบ้าง เท่าที่ทำไหว แล้วก็ ตัดกิ่งไม้ กิ่งไม้ซึ่งมันเป็นต้นการะเวกค่ะ ต้นใหญ่ ตัดได้วันละกิ่งสองกิ่งก็หอบอ่ะ ทำยังไงได้เนาะ แต่ก็ต้องทำค่ะ เพราะมันเป็นหน้าบ้าน นู่นซุ้ม ไม่รู้จะเห็นไหมคะ ไม่รู้จะเอาก้านลงยังไง ก้านแดงๆใหญ่ๆ เลื่อยมือมันหายไปค่ะ ก็เลยไม่รู้จะยังไง เดี๋ยวว่าจะไปเอาเลื่อย ที่เขาเลื่อยท่อแป๊บอ่ะ ไม่รู้จะเลื่อยได้หรือเปล่า บ้านดิฉันก็ เก่ามากแล้วค่ะ ปลูกตั้งแต่พ.ศ. 21 นกพิราบมันก็จะยึดเป็นบ้านของมันอยู่แล้ว แม่ก็จะรบรา ฆ่าฟันกับนก ทุกวัน ตอนนี้ยูทูบเบอร์บ้านกกอกนะคะ ก็ เรื่อยๆค่ะ เพราะว่า คดีมันก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะ จริงๆมันก็จบขั้นต้นแล้ว จบขั้นต้นแล้วว่า ใครถูกลงโทษ ใครถูกอะไรก็รู้ๆกันแล้ว แต่ก็รออยู่ รอคดี รอศาลอุทธรณ์นะคะ ศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา วันนี้ก็จึงมันไม่มีคอนเทนต์จะทำกันแล้วค่ะ มันก็ทำอะไรก็ได้ ทำคอนเทนต์ที่แบบว่า เดี๋ยวนะคะ มาต่อกันค่ะ ตอนนี้คอนเทนต์เขาก็ทะเลาะอะไรกัน ว่ากันไปก็ว่ากันมา ว่ากันมาก็ว่ากันไป เป็นโดมิโนเลยค่ะ ล้มเป็นโดมิโนเลย ว่าต่อว่าด่าทอกันโดมิโนไปเลย ไม่มีช่องไหนที่จะไม่มี ก็ยังมีบ้างเล็กน้อยที่ยังไม่มีดราม่าเนาะ ดราม่ากันทั้งนั้นนะคะ เราฟังเราก็ ฟังจนแบบเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นไปดูหนัง <laughs> ฟัง แล้วก็ทำคลิปของตัวเองบ้าง คลิปของตัวเองก็รู้ค่ะ มันไม่ได้มีสาระประโยชน์กับผู้ชมทั่วไปเนาะ มันเป็นคลิปที่ทำส่วนตัว จริงๆจะกินโชว์ค่ะ คลิปนี้จะกิน อะไรนะคะ MSAR เหรอ อยากจะกินโชว์กับเขาอะค่ะ แต่ ฟันก็ไม่อำนวย แล้วก็ยังไม่มี เวลาไม่มีเงินจะไปหาอุปกรณ์แพงๆ ไปหา วัตถุดิบ แหม เรียกซะวัตถุดิบแพงๆ มานั่งกินให้ดู วัตถุดิบแปลกๆ มานั่งกินให้ดูนี่ก็คือยังไม่มีนะคะ แต่ถึงมีก็ไปไหนไม่รอด แค่ทำหวีผมแต่งหน้าหน่อยก็จะไปไหน ไปไหนไม่รอดแล้วค่ะ ก็ต้องดูแลกันไปจน ปลดระวางกันไป แต่ดิฉันคิดว่าดิฉันจะถูกปลดก่อนเขา ดิฉันแย่มากตอนนี้ อาการดิฉันแย่มากๆเลยค่ะ อยู่กับคนที่แบบว่าป่วย ร่างกายค่ะ แต่ว่าใครจะป่วยเกินฉันไม่ได้นี่ก็ลำบากใจ ครอบครัวทุกครอบครัวค่ะ มันก็จะมักจะมีปัญหาเนาะ ปัญหาเล็กปัญหาน้อย ปัญหาหยุมหยิม ปัญหา มันก็ต้องมีกันค่ะ ต้องต่อสู้กันต่อไป เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เราไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ก็ต้องทำใจค่ะ เกิดมา ทุกคนย่อมมีเวรติด มีกรรมติดตัวมา ก็ชดใช้กันให้หมด สชาตินี้ ชาติหน้าไม่ขอเกิดแล้วค่ะ ความวุ่นวายในโลกมนุษย์ ยิ่งความร้อน ความร้อนระอุเนี่ยค่ะ ร้อนระอุมาก โอ้ยรุ่นเหลนรุ่นหลาน รุ่นเหลน รุ่นโหลนนี่ จะอยู่กันยังไงเนี่ย ต้องแต่งชุดอวกาศป่ะ มันต้องแต่งชุดกันแดดแบบมนุษย์อวกาศอย่างนั้นหรือเปล่าคะ สงสัย ดวงอาทิตย์ใกล้โลกเข้าไป จริงๆโลกก็อาจจะใกล้ถึงอวสานแล้วล่ะค่ะ แต่เราไม่รู้ เราไม่รู้เท่านั้น องค์การนาซาอาจรู้ รู้ว่าเมื่อไหร่ แล้วก็พร้อมที่จะเตรียมขนคนอัจฉริยะ เหมือนในหนังค่ะ ดิฉันคิดว่านะ แต่ก็ คงไม่มีพวกเราในนั้นน่ะ พวกไร้สมรรถภาพ <laughs> โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วจะมาคุย ด้วย เหงาค่ะ จึงมาคุยด้วย โอเคค่ะ อีกมือถือกล้องนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะ และผู้ที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอพรพระให้ทุกท่านค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย